วันนี้ผมจะเอารถหน้ายาวที่ไม่ได้เล่นมานานกว่า 1 ปี เอากลับมา modify ใหม่ มาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเด้อถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป นี่โอ้โหตอนนี้มันก็เป็นซากไปแล้วนะครับนี่โอเคแต่ว่ามอเตอร์อะไรก็ดีอยู่นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเอานี่นะครับผมนี่แผงของรถกระป๋องนะครับเป็นแผงรถกระป๋องโมนะครับเป็นรีเลย์2ตัวนะครับเอามาลองยัดใส่เข้าไปดูนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะเล่นได้หรือเปล่านะล้อหลังนี่ผมคิดว่ามันจะต้องใช้เป็นล้อที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับนี่ประมาณสูงหน่อยสูงหน่อยนึงอาจจะได้ใช้ล้อพวกนี้นะครับนี่ล้อของพวก รถสูงๆก็หน่อยนะครับเป็นล้อใหญ่ๆนะครับมันถึงจะแบบว่าขับออกนะครับมันจะได้ไม่ติดท้องเนี่ยเพราะคลิปที่แล้วเนี่ยมันติดท้องนะครับทุกคนนะถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปดูก็สามารถกลับไปดูได้นะครับทุกคนนะเป็นคลิปเก่าๆที่ผมทำไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยังจะเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับทุกคนนะเดี๋ยวขอ modify แป๊บโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ต่อแผงวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่ามันเกิดปัญหาอยู่ตรงนี้ครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ปกติ <laughs> ปกตินะ โอเค ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาโอเคปกติเล่นได้แต่ว่าไปหน้า ถอยหลัง คือมันไม่ไปนะครับทุกคนผมคิดว่าน่าจะมอเตอร์น่าจะพังนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนแป๊บโอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์แล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับทุกคน คือไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะโอ้โหดูดิ นะครับแต่ว่าก็ยังเลี้ยวได้แต่ว่ามอเตอร์หลังเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับมอเตอร์ขับ คงต้องเปลี่ยนแผงใหม่แหละทุกคน นะแต่ไม่เป็นไรฮะตอนนี้เนี่ยผมมีแผงสำรองอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่บ้านเก่านะครับ ต้องไปรื้ออีกโอ้โห เราจะเจอไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปค้นหารถกระป๋องกันเลยนะครับทุกคน Let's go โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาค้นหาของที่เรา มาตามหากัน ชิบหายแหละ ลืมอะไรรู้ไหม
ลืมเลย
ลืมถ่านดิตอนนั้นจำได้ว่าเอาไว้ตรงนั้นแต่ว่าตอนนี้มันรวมกันแล้วไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกัน รถกระป๋องอะ หาเจอไหมเนาะแบบนี้ อัดกันอยู่ในเนี่ยหมดเลยอะ พวกแบบปืนจงปืนเจลอะไรหมดเลยนะถ้าใครอยากให้ทำปืนเจลต่อก็บอกหนึ่งมาบอกหนึ่ง โอ้เลยดิโอ้ ของเต็มเลยว่ะ คน นี่รถบังคับอันนี้ยังไม่ได้แกะเลย นี่อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยใหม่ๆเลยเนี่ย แจกไหม แจกไหม
ไม่ทำคลิปเหรอ
อ๋อทำคลิปเหรอ อู้สติกเกอร์เป็นตับเลยว่ะ อุ้ย อู้เป็นตับเลย FC คนไหนที่เจอก็ทักได้นะเดี๋ยวแจก
เดี๋ยวเจ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ส่วนไหนเดี๋ยวผมขอหาก่อนแล้วกันทุกคนนี่ไงทุกคนผมเจอแล้วนี่ ว้าวอยู่นี่เอง นี่นะครับมีของแต่งด้วยดูดิ มีพวกห้องเครื่องแต่งแล้วก็เป็นแบบทรงกระบะซิ่ง
Wow.
โอ้ my gosh นี่เจอแล้วนี่ โอ้น่าจะใช่นะครับนี่เพิ่งแกะใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆเลย
Wow.
โอเค นี่เจอแล้ว โอ้ของแรงตัวนี้ มอเตอร์ปีศาจทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือไม่อยู่แล้ว มาห้องเครื่องเก่าครับเอาไปใช้ได้เดี๋ยวไปโมเล่น ของที่ต้องการก็น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป บ้านของเรานะครับดู คือรถบังคับอะไรมีเยอะแยะมากเลยนะครับถ้าใครอยากจะดูพวกรถบังคับก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถ้ามีคนดูเยอะก็เดี๋ยว จัดนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลื้อเล่นกัน
Wow.
โหมันมีเยอะแยะเลย เห็นแล้วเซียน อยากซ่อมมากโอเคครับไปเดินทางกัน เจออะไรเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็เป็น แผงโอ้โหอันนี้ไม่รู้ว่าแผงอันไหนนะครับ นี่แล้วก็จะมีห้องเครื่องอะไรเยอะแยะเลย นี่ห้องเครื่องซิ่งว่ะ อันนี้เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาแต่งรถกระป๋อง นะครับเล่นกัน นี่ สิ่งที่ผมไปตามหานี่ได้มาละโอเคนี่เลยครับผม ใหม่ๆแกะกล่องนี่ยังไม่ได้ออกจากฐานเลยเนี่ย
Wow.
โอเคนี่เลยโอ้โหโคตรเปรี้ยวเอาแค่แผงนะครับแผงวงจร ปุ๊บ นี่เลยใหม่ๆแกะกล่อง โอเคครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแผงวงจรแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเจอกัน
Wow.
นะครับตอนที่ผมเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยไป เลยโอเคทุกคนตอนนี้ผมเปลี่ยนแผงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นแผงใหม่เอี่ยมอ่องเลย <laughs> แล้วก็โอ้โห ให้ตายเถอะซาร่าคือผมลองดูนะอ่ะเห็นปะ มันขับไม่ไปอีกแล้วแต่ว่ามันเลี้ยวไปนะทุกคน นี่เห็นปะ คือมันเลี้ยวไปเว้ย แต่มันขับไม่ไป ผมว่าสาเหตุมันอยู่ที่รีเลย์แล้วแหละ รีเลย์ตัวนี้น่าจะเสียนะฮะทุกคนแต่บังเอิญผมสั่งมา2ตัวพอดีนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนไปตัวเดียวโอ้ผมว่ามันน่าจะเป็นที่รีเลย์แล้วแหละทุกคนคือผมคิดว่าผมต้องเปลี่ยนรีเลย์แล้วโอ้โหอุตส่าห์เปลี่ยนแผงนะครับนะแผงเดิมก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวนั้นแผงนั้นก็ไม่น่าจะพังนะครับเดี๋ยวแผงนั้นก็เก็บไว้โมอย่างอื่นนะครับอ่ะเผื่อได้โมเรือนะครับทุกคนนะเรือซิ่งอะไรแบบเนี้ยโอเคครับผมเดี๋ยวไปเปลี่ยนรีเลย์ก่อนครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าถ้าผมเปลี่ยนรีเลย์แล้วเนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะเล่นไม่ได้นะ
Wow.
โอเคเดี๋ยวมาดูกัน
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวได้ก็พังอีกเดี๋ยวก็พังอีกนี่นะครับผมว้าวนี่คือหน้าตา หลังจากที่เราmodify เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่โอเคก็สวยหรูเลยนะครับผมอ่ะดูไปดูมาสีเหมือนรถของเสี่ยยูเลยนะครับสีเดียวกันเลยนะครับผมนี่โอ้โหโคตรเท่นี่ชมพูหวานแหววเลยทีเดียวนี่ขาดแต่สปอยเลอร์หลังนะครับทุกคน โอ้โหถ้าใส่สปอยเลอร์หลังนี่ผมว่าเฟี้ยวเลย นะครับเดี๋ยวตอนนี้คือสปอยเลอร์หลังผมหายไปแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาไป test กันนะครับผมว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวมาให้ดูก่อนนะว่ามันสมบูรณ์แล้วนะนี่เลี้ยวซ้าย
Wow.
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายขวาถ้าใส่ล้อโลนี่บอกเลยว่าเท่นะครับทุกคนนะก็เหมือนกับได้ไล่เบาด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีล้อโลนะครับไว้ EP ที่2แล้วกันนะครับEP ที่3สิ <laughs> อันนี้คือเคยเอามาทำคลิปแล้วนะครับแต่ก็ไม่คลิปนั้นก็เก็บสายอะไรโอ้โหสวยงามนะครับแต่รอบนี้ขอเป็น open แล้วกันเอ้ยแมวกัดกันอะไรอีกเนี่ยดูจากทรงด้านหลังผมตั้งแบตด้วยนะนี่ผมตั้งฐานเอ้ยไม่ใช่แบตดิฐานดิผมตั้งฐานเหมือนถังน็อตนะครับนี่เยโตเชโตโคตรสุด
Wow.
แล้วก็สายไฟก็ไม่ได้เก็บนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวจะเก็บ นิดๆหน่อยๆเฮ้ยกัดกันอะไรตรงนี้วะเดี๋ยว test ไปหน้าถอยหลังนี่ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ กดไปหน้า เฮ้ยโคตรแรงถอยหลังดิ ว้าเป็นไงเป็นไงทุกคน โหโคตรแรง ดู ว้าที่จริงแล้วผมหมกไว้นะครับทุกคนก็คือมอเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่มอเตอร์ธรรมดาไม่ใช่มอเตอร์เดิมนะครับนี่คือน่าจะเป็นมอเตอร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นผีเสื้อนะครับ มอเตอร์ผีเสื้อนะครับรอผมสักค่ำมืดดึกเดินเลยโอ้โหกว่าที่จะเสร็จนะครับไม่ใช่อะไรหรอกงมกับสายไฟนะครับ ผมได้เปลี่ยนสายไฟเปลี่ยนอะไรเยอะแยะเลยนะครับก็ไม่ได้เล่นนานนะครับสำหรับคันนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้จ้ะ
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ก็เป็นรถหน้ายาวที่ผม modify มานะครับ
Wow.
โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับก่อนที่เราจะเอาไป test นะฮะว่ามีอะไรบ้าง โอเคคันนี้ก็จะ นี่เลยของรถบังคับนะครับรถบังคับราคาถูกนะครับผมไปตัดมาตัดแล้วก็เอามาใส่กับ body นะก็พอดีเป๊ะเลยนะครับโอ้โหโคตรเท่
Wow.
แล้วก็ส่วนข้างหลังห้องเครื่อง ตัวมอเตอร์ก็จะเป็นนี่เลย จะเป็นรถบังคับเหมือนกันนะครับเห็นปะจะเป็นรอยปาดแบบโคตรแรงเลยวันเนี้ย ยิ่งพูดแม่งยิ่งจะปิว <laughs> ก็นี่นะครับก็จะเป็นแผงของรถกระป๋องนะนี่รถกระป๋อง นี่แล้วก็โมเข้ากับรีเลย์2ตัว
Wow.
นะครับส่วนการโมก็ไปสามารถไปดูใน YouTube ได้นะครับก็จะมีพี่ๆเขาสอนอยู่นะครับเยอะแยะแล้ว ฐานก็จะเป็นนี่ครับ 1.2 นะครับ700 แอมป์2ก้อนมา เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ โอเค รีโมทธรรมดา
Wow.
โอ้ย สวัสดีอยู่ลองครับ โอ้ ใช้ได้เลยนะ โหแต่สนามมันสั้นเกินไปนะ โอ้ โคตรจวดน่ะ แต่ว่ามันต้องใช้สนามที่แบบ ไกลๆกว่านี้นะอันนี้คือมันใกล้เกินไปว่ะ โอ้ โอ้ โอ้ชิ ตก เกือบตกโอ้โหฐานหลุดเลย พังแล้วโอ้ตำเก้าอี้ทีเดียวรีเลย์หักเลย เอ้ยมันรีเลย์ไม่ได้หักดิโอ้โห ชนแรง
มันไม่ได้มีฝาครอบไงข้างบน
ใช่มัน open ไง open มันเป็นรถ open ไง เดี๋ยวผมไปซ่อมแป๊บนึงทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งที่สนามกันนะครับ มาดูกันว่าจะจวดขนาดไหน มันต้องสนามยาวๆเว้ยมันถึงจะเร้าใจตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขอกลับไปซ่อมก่อน มาครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมไปซ่อมเรียบร้อยแล้วนี่ เชื่อมมาเรียบร้อยมาเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนโหดูสนามดิ โคตรกว้างขวาง มาครับเดี๋ยวมาดูกันดูครับ run in run in โอ้ไม่ค่อยจวดเท่าไหร่วะแต่ปลายไม่รู้นะครับปลายอาจจะแรงก็ได้นะ นี่รอปลายมันอาจจะแรงก็ได้นะ หายยัง อ่ะ3 2 1ไป วู้ โอ้โหเข
เฮ้ยล่อออก
โอ้ ใส่ล้อหน่อย ล้อหลุดละโอ้โหตอนนี้ล้อหลุดเรียบร้อยทุกคน แรงเกินแรงเกินไง ไป เฮ้อ ว้าวโอ้โห ว้าวเฮ้ยล้อไปไหนแล้ววะ ล้อหลุดหายเลย ไม่นะ ดูดิล้อหลุดโอ้มันหลุดไปไหนวะเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องกลับไปดูคลิปแล้วว่ามันหลุดตรงไหน โอ้ให้ตายเถอะ เจอแล้วเย้เจอล้อสักที <laughs> กินคุยเลยคุยเลยเลย
มองนี่นี่มันอยู่มองนี่
อ้าวเหรอแต่ฉันก็ไปหาตรงนั้นน่ะ <laughs> มาครับ โคตรแรง มันแรงแต่มันสายนะ เอาเฮ้ย
พังเลย
เฮ้ยพังเลย เฮ้ยพังเลยว่ะ
รอบ
รถโอเพนมาแล้ว ไปครับ เงาไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ โหทำไมไม่ขี่น่าจะแรงมากเลย
มันเป็นสีเพราะอะไรเพราะล้อเหรอ
ใช่ว่าล้อหลังมันไม่ตรงหรือเปล่าโหมาแล้วมาแล้วเออโอเคโอเค
ว้าว
เงา โคตรแรงแต่มันต้องจวดกว่านี้เว้ย โอเพน มาพอเล่นได้โอ้ สะดุดก้อนหิน วันนี้ผมคิดว่าแบตอันนี้นะมันแค่500แอมป์หรือเปล่า โอ้โหดูดิ โอ้ยหลุดอีกแล้ว อ้าวตอนนี้หายเลย มาหา <laughs> มาหาดิ โอ้โห my god หายเลยแถวนี้แหละ เนี่ยแถวนี้เลยโอ้โห แบตร้อนจี เอ้าเจอแล้ว เจอง่ายมากเลย เดี๋ยวเอาทำรถโอเพนมาแข่งกันป่ะแข่งไหมครับแข่งไหม
อืม
เดี๋ยวทำให้อีกคันหนึ่ง
ไม่เอา
เดี๋ยวจวดเฮ้ยไปทำรถแปลกๆมาวิ่งก็ดีนะ
จักรยานหน่อยนะ
หาเอ้ยก็ว่าเอ้ยขี้กอบจังวะเลยโอ้เอารถไฟฟ้าเลยไหมเอามาแต่ง
ทำ
นะครับ ลานอินลานอิน เอา
ล้อรุด
เอาเอาเรียบร้อยตัวแรงเป็นงี้แหละ
อืมมันก็หานะ
ต้องใส่ล้อโลอ่ะ ล้อแบบ
ต้องติดกาว
ใช่ แล้วก็ใส่ล้อแบบเป็น มันไม่มียางในอ่ะเป็นล้อแบบ นิดเดียวอ่ะ เห็นปะ
เห็น
หายเลยปะ
หาเลย
หาเลย
ใครทำหาย
ว่าแล้วเห็นมันดำ ไม่น่าเห็นโบบี เดี๋ยวลองวิ่งแบบไม่มียางแล้วกันขนาดล้อโลเขายังวิ่งได้เลยอุ้ยนี่แตกเลยหรือเปล่า อุ้ยแตกเลยว่ะเฮ้ยดูดิ มา let's go โอ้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 ล้อโลตรงเป๊ะเลย โว้ โว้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  แรงจัง
ไปเบิ่งที่นี้รอเรือแค่นิดเดียวที่นี่
โอ้ดูดิ มันก็ไปอยู่นิดนึงนะครับ แต่เราสามารถเอาขวดน้ำมาทำล้อโลได้ปะ น่าจะแปลงได้อยู่นะ แต่ตอนนี้ลมแรงมากเลย โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม